สวัสดีครับ ทักษะที่จำเป็นที่สุดสำหรับลูก ทักษะที่จำเป็นที่สุดสำหรับโลกอนาคต วันนี้ครับ พาทุกท่านมาคุยกับคุณครูแอน ดรเชริธิแบรดี้ ผู้ก่อตั้งบริษัท Quality Kids มาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน ในเรื่องของทักษะที่จำเป็น ทักษะการเป็นผู้นำ ทักษะการเอาตัวรอด หรือทักษะการควบคุมตัวเอง มาคุยกับครูแอนครับ ว่ามุมมองของผู้ก่อตั้งสถาบัน Quality Kids เนี่ยเป็นอย่างไร เชิญเลยครับ สวัสดีครับ ผมคุณหญิงครับ
สวัสดีค่ะครูแอนจาก Quality Kids นะคะ
ครับ เพิ่มทักษะชีวิตคิดเป็นระบบครบทุกความฉลาดที่ Quality Kids ครับ เข้ามาวันนี้ผมมาคุยกับครูแอนนะครับ ผมจะขออนุญาตสอบถามครูแอนนะครับ ในเรื่องของการจัดระบบการคิดหรือการคิดที่เป็นระบบนะครับ ทักษะนี้คือทักษะอะไรครับครูแอน
ค่ะ ก่อนอื่นนะคะต้องให้ความหมายของการจัดระบบการคิดก่อนนะคะ หรือ systematic thinking นะคะ หลายคนนะคะเข้าใจว่าถ้าหากเราไปจัดระบบการคิดแล้วลูกจะเป็นหุ่นยนต์นะคะ แต่ว่าคำว่าการจัดระบบการคิดนะคะ
อ่าฮะ
ที่ถูกคือการคิดแบบภาพรวมค่ะ เป็นระบบที่มีส่วนประกอบสัมพันธ์กันนะคะจากย่อยไปใหญ่นะคะ
อืมครับ
เน้นการคิดด้วยเหตุและผลนะคะ โดยการเน้นที่สุดคือการนำไปแก้ปัญหา แล้วก็คิดได้ถูกต้องแม่นยำค่ะ อันนี้คือความหมายของการที่การจัดระบบการคิดเป็นเช่นนี้นะคะ
ครับผม
ค่ะ
แล้วผมถามว่าแล้วมันสำคัญอย่างไรนะครับ ต่อการใช้ชีวิตครับคุณแอนครับ
สำคัญอย่างยิ่งเลยนะคะ จะเห็นว่านะคะคุณหญิงบางครั้งนะคะ
ครับ
เรามีเอ่องานที่จะต้องเข้ามาหลาย ๆ อย่างพร้อมกันในเวลาเดียวกันนะคะ
อืม
การที่กระบวนการคิดของเราได้ถูกจัดระบบแล้วนะคะ เขาก็จะสามารถคิดแล้วก็แยกแยะได้นะคะว่าอะไรสำคัญจำเป็นจะต้องทำก่อนหลังนะคะ ถ้าหากว่าเขาสามารถที่จัดระบบความสำคัญก่อนหลัง แยกแยะจากส่วนย่อยนะคะ ไปหาส่วนใหญ่ได้นะคะ เขาก็จะสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพราะว่าสามารถที่จัดลำดับที่สำคัญไปหาสำคัญมากไปหาสำคัญน้อยได้ใช่ไหมคะ งานก็จะสำเร็จลุล่วงได้รวดเร็วค่ะ
โอ้เยี่ยมเลยครับสำหรับคนที่ไม่มีทักษะเนี่ยครับ จะเกิดปัญหาอะไรกับชีวิตเขาไหมครับคุณ
โอ้ อันดับแรกเลยนะคะในด้านจิตใจก่อนค่ะ เขาจะมีความรู้สึกว่ากังวลค่ะ ว่าไม่รู้จะเริ่มอะไรก่อนหลังดีนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ตัดสินใจไม่ได้นะคะจะเห็นว่าหลาย
อืม
ๆ คนนะคะ พอมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นก็ไม่ได้ตัดสินใจก็ปล่อยให้เหตุการณ์นั้นใช้เวลาเป็นตัวตัดสินนะคะ ให้ปล่อยไปเรื่อย ๆ เดี๋ยวเวลาก็จะ
อืม
จัดการเองนะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะทำให้คนรอบข้างรู้สึกอึดอัดนะคะ คนที่อยู่ด้วยนะคะ บางครั้งก็รู้สึกว่าไม่ชัดเจน
อืม
เอ๊ะ จะทำอย่างไรดี หรือเหตุการณ์บางอย่างที่เกิดขึ้นแล้วจำเป็นจะต้องเรียงลำดับให้เกิดความสำคัญก่อนหลังนะคะ ถ้าเกิดเขาไม่สามารถทำได้ เขาก็จะทำงานได้อย่างไม่มีประสิทธิภาพค่ะ ส่งผลมากมายเลยนะคะคุณหนิง
ใช่ครับ นี่ก็คือการส่งผลต่อองค์กรไม่ว่าจะเป็นที่ทำงานหรือการใช้ชีวิตของตัวเองในครอบครัวตัวเองก็จะเจอปัญหาพวกนี้แน่นอนอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะทั้งตัวเขาเองนะคะ เขาก็จะรู้สึกแบบกังวลตลอดเวลาว่า
อืม ครับ
ต้องเริ่มอะไรก่อนนะ เอ๊ะ ฉันทำแบบนี้จะถูกใจคนอื่นไหม อะไรแบบนี้นะคะ คือการตัดสินใจจะไม่มีเลยนะคะ
อืมครับผมแล้วคนที่มีทักษะนะครับในเรื่องของกระบวนการคิดที่เป็นระบบเนี่ยครับเขาจะเป็นเป็นคนที่มีบุคลิกยังไงครับคุณครับ
จะเห็นได้ง่ายมากเลยนะคะ บุคลิกของความเป็นผู้นำเลยค่ะ
อืม
ผู้นำส่วนใหญ่จะมีระบบการคิดที่ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเปรียบเทียบระหว่างการทำงาน การที่จะ เอ่อ ไปคุยกับบุคคลในสังคมนะคะ แม้จะอยู่ในสถานะที่แตกต่างกัน เขาสามารถที่จะเข้าหาบุคคลเหล่านั้นได้ดี เพราะเขารู้ว่าอะไรที่สำคัญก่อนหลังนะคะ รู้จักกาลเทศะ อันนี้สำคัญนะคะคุณหนิงนะคะ
อืมครับ
แล้วก็ทักษะที่สามารถคิดเป็นระบบเนี่ยนะคะ จะช่วยให้เขาเนี่ยจัดการเวลาหรือจัดการตัวเองได้อย่างมีประสิทธิภาพ
อื ม
คนเหล่านี้นะคะจะมีเวลามากมายทำกิจกรรมได้เยอะแยะเลยนะคะ <coughs> จะเห็นว่าบุคลิกของการเป็นผู้นำของเขาเนี่ยจะโดดเด่นมากค่ะ จะมีคนที่เข้ามาขอคำปรึกษาว่าเออพี่ถ้าทำอันนี้แล้วเป็นยังไงเขาก็จะไล่เรียงได้ถูกต้องนะคะว่าอะไรสำคัญแล้วก็แยกแยะออกมาได้นะคะว่าอันนี้ถูกต้องหรือไม่นะคะ การคิดที่ถูกต้องแม่นยำเนี่ยก็จะเกิดกับคนที่มีกระบวนการคิดที่เป็นระบบค่ะ
อืม ครับถ้าเด็กๆเนี่ยสมมุติว่าลูกศิษย์ของเราเนี่ยเราก็จะเห็นชัดเลยใช่ไหมครับจากกระบวนการพวกเนี้ยโดยใช้ของเล่นใช่ไหมครับของ Quality Kids นะครับแล้วผมถามว่า Quality Kids ของเราเนี่ยใช้อะไรนะครับเกมอะไรครับในการพัฒนากระบวนการคิดที่เป็นระบบให้กับลูกศิษย์ครับ
จริงๆแล้วในการที่จะสอนให้เด็กคิดเป็นระบบเนี่ยนะคะ จะไปบอกกล่าวเลยไม่ได้นะคะว่าเธอจะต้องทำสิ่งนี้ก่อนสิ่งนั้นก่อนนะคะ
อืม
แต่เราจะต้องปรับตั้งแต่พฤติกรรมเขานะคะคุณหนิง
ครับ
เอ่อ แล้วก็ในเด็กเนี่ยนะคะจะต้องเรียนผ่านกิจกรรมที่เขาชอบก่อนนะคะก็เราก็นำของเล่นมาให้เด็กนะคะ
อืม ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
หรือกิจกรรมที่สามารถใช้มือทำสัมผัสได้นะคะ เอ่อ ถ้ามาที่โรงเรียนนะคะ เราก็จะใช้จิ๊กซอว์ค่ะ เป็น
ว้าว
ของเล่นที่เด็กชอบนะคะ จริงๆแล้วดูเหมือนเป็นของเล่นง่ายๆนะคะ แต่เด็กจะชอบว่า อุ๊ย เห็นภาพอันนี้แล้วมันแยกเป็นส่วนๆนะ แล้วจะประกอบใหม่ได้อย่างไรนะคะ ในการเล่นจิ๊กซอว์เนี่ย สมองจะจัดระบบนะคะ ว่าจิ๊กซอว์เนี่ยมีทั้งหมด สี่ ส่วนด้วยกันนะคะ ส่วนแรกก็คือส่วนที่อยู่ตามมุมต่างๆนะคะจะมีในส่วนมุมเนี่ยก็จะมีบุคลิกไม่เหมือนชิ้นอื่นนะคะ
ครับ
คือจะมีขอบสองข้างนะคะอยู่ในมุมนะคะ ส่วน ส่วนที่สองก็คือส่วนที่เป็นขอบจะมีเส้นตรงเลยนะคะ อยู่ในชิ้นตัวของตัวเองนะคะ ส่วนที่สามก็คือส่วนที่อยู่ตรงกลางก็จะมีทั้งยื่นออกมาเว้าเข้าไปนะคะ จิ๊กซอว์แต่ละส่วนเนี่ยจะมีบุคลิกของตัวเอง ส่วนที่สี่ซึ่งเอ่อเป็นส่วนที่จะต้องสังเกตนะคะ คือส่วนที่มีภาพหรือสีใกล้เคียงกันต้องเอาไปอยู่ด้วยกันก่อนนะคะ
อืมครับ
สิ่งเหล่านี้นะคะ พอเด็กฝึกทำบ่อยๆ สมองค่ะ ถูกฝึกก็จะเข้าใจว่า อ๋อจริงๆแล้วเวลาที่ได้งานมาแต่ละชิ้นเนี่ย
อ๋อ
หรือการไปคุยกับคนแต่ละคนเนี่ย เขาจะมีบุคลิกของเขา
อืม ครับ
ก็จะต้องจัดส่วนเขาให้ชัดเจนนะคะ ก็เป็นการจัดระบบได้นะคะ นอกจากจะเป็นของเล่นในโรงเรียนแล้วนะคะ คุณหนิงหรืออยู่ที่บ้านนะคะ คุณพ่อคุณแม่อาจจะช่วยเสริมต่อยอดมาอีกอย่างหนึ่งนะคะ คืออาจจะนำเอ่อกระดุมหรือว่านำเศษสิ่งของนะคะ เอามารวมกันแล้วให้เด็กแยกตามสีก่อนก็ได้นะคะ หรือตามรูปทรงนะคะ
อืม
บางครั้งกระดุมเนี่ยนะคะ อาจจะมีหลายรูปทรงนะคะ ก็บอกว่าเอาที่เป็นวงกลมนะลูกเอาไว้พวกเดียวกันก่อนนะคะ หรือเอาที่เป็นสีแดงไว้ด้วยกันก่อนนะคะ เด็กก็จะต้องฝึกจัด เอ่อหมวดหมู่ค่ะตามที่เขาคิดว่าเขาควรจะจัดแบบไหนค่ะ
หมวดหมู่นะครับ ใช่ครับ อันนี้ก็คือเรื่องราวนะครับ เราจะเห็นเลยว่าเราสอนเด็กที่ Quality Kids เนี่ย เราจะสอนที่แตกต่างกับที่อื่นนะครับ ก่อนอื่นก็คือเราใช้ธรรมชาติของเด็กมาสอน โดยผ่านการเล่น เล่นโดยการแยกมุม แยกขอบ แยกชิ้นส่วนต่างๆ เพื่อให้เด็กเกิดกระบวนการหรือการจดจำของสมองใช่ไหมครับว่า เฮ้ย เราจะทำอะไรก่อนหลัง
ใช่ค่ะ
เพื่อที่จะก้าวไปสู่กระบวนการคิดที่เป็นระบบในวันข้างหน้า วันนี้เราไม่ได้สอนเด็กในวันนี้นะครับ Quality Kids สอนเด็กในโลกของอนาคตอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้า ณ วันนี้ที่ลูกศิษย์ของเราคิดเป็นระบบแล้วนะครับ มีพื้นฐานกระบวนการคิดที่เป็นระบบ เขาจะไปต่อยอดอะไรก็ได้ในอนาคตข้างหน้าใช่ไหมครับคุณครับ
ใช่ค่ะ เราสอนเด็กวันนี้เพื่อที่ให้ประสบความสำเร็จในอนาคตค่ะ
ครับ วันนี้นะครับผมและครูแอนนะครับ ต้องขอขอบคุณท่านผู้ปกครองทุกท่านนะครับ ที่ไว้วางใจส่งลูกมาเรียนกับ Quality Kids เพิ่มทักษะชีวิตคิดเป็นระบบครบทุกความฉลาดที่ Quality Kids ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ